อุ้ยหน้าอาจารย์ใสจังเลยค่ะ ทำอะไรมา
อ้าว คิวต่อไปเข้ามาลูกเอ้ย
สวัสดีครับ
เอ็งเป็นอะไรมาล่ะลูก
พอดี เมียผมหายครับ
เมียหายเลยลูก โอ้ มึงดูเป็นหน้ามึงสิลูกเอ้ย อ่ะ เอาขยับเข้ามา หันหน้าสิลูก หันหน้าสิ เออ หันฝั่งนี้ก่อน ไหน ดูปากมึงไม่ได้นะลูกนะ เออ อ่ะ เข้ามาใกล้ๆลูก พนมมือไว้ พนมมือไว้ เออ จ๊ะ <laughs> กูรู้สาเหตุแล้วลูกเอ้ย เป็นที่หน้ามึงนี่แหละ
อาจารย์ครับ ลงนะให้ผมหน่อยครับ
ลงนะ มันเชยมาก <laughs> มึงไม่ต้องลงนะ เดี๋ยวกูจะลงมาร์กหน้าให้ มาร์กไปวนมาเวียนไปมา สาวรักสาวหลงกลับคืนมา เอาลูบให้ทั่วหน้าลูกเอ้ย มาร์กหน้าเขาดีเป็นสีทองเลยมึงเห็นไหม เอาถูให้ทั่วหน้าลูก กูบอกให้ถูให้ทั่วหน้า นี่ เช็ดออกดีๆลูก เออ รักสาวหลงให้กลับคืนมาด้วยลูกเด้อ เอา เพียง ครับ อ๋อ ฮะ อ้าว เฮ้ย แฟนมึงกลับมาแล้วใช่ไหม กูบอกแล้ว แฟนกลับมาไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่กลับ อ้าว
แฟนใหม่ครับ
แฟนใหม่ ไอ้นี่ ถ้างั้นอาจารย์ขอใช้ก่อนนะ
ได้ครับ
<laughs> มาร์คทับทิม
อาจารย์ทาไม่ทั่วครับ
ทาไม่ทั่ว ไม่มีกระจกไง
เดี๋ยวผมลงทาให้
โอ้ มีน้ำใจลูกศิษย์กูนี่ทาให้ เออ ดีลูก ดีลูก เออ มือมึงเหม็นนะลูกนะ ทุย ไอ้บ้า
อุ้ยหน้าอาจารย์ใสจังเลยค่ะ ทำอะไรมา
มาร์กหน้าทับทิม